เขาลูกนี้นะครับเราจะขึ้นไปวันนี้ สำหรับวันนี้เรามาด้วยกันสามคน สามชีวิต คิดว่าก็คงจะพบอะไรดีๆอยู่ อย่าลืมติดตามนะครับจากกิจ Channel นำเสนออีกแล้ววันนี้ หินก้อนนี้อย่าอย่ายกเล่นนะหนักนะ บอกไว้ก่อน <laughs> หินก้อนนี้มันใหญ่นะนี่ อู้มันใหญ่เว้ยดูมือผมนี่นิดเดียวเอง ไปแล้วครับ ขอเสียงหน่อยครับทางโน้น โน่นไปแล้วครับ ตามข้าพเจ้ามา ไม่หลงทางนะ อาจจะ ไม่หลงครับไม่หลง ท่านผู้ชมอุ้ย <laughs> ไปครับไปครับ ไปทุกที่ที่มีทาง อุ้ย อุ้ยจ้า อู้ น้ำมันไขข้อไม่ดีมาไม่ได้นะนี่ อุ้ย อึ๊บ โอ้ เดี๋ยวชมวิวกันนะครับ ไปต่อครับไปต่อ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเห็นม้ามันร้องฮี่ฮี่ โอ้ย <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยอ่ะเหนื่อยแล้ววะ อะไรครับโอ้ย มันชันดีแท้ มาท่านผู้ชม ขึ้นมาถึงตอนนี้สูงมากเลยครับข้างล่างนี่มองไม่เห็นแล้ว มาเจอแล้วต้นปรง เอาเคลียร์ไม้ออกก่อนลูก เคลียร์ไม้ออกก่อนวิธีเอาปรงนี่ไม่ไม่ได้ยาก ต้นปรงเราจะเอาไปปลูกนะครับ อันนี้ปรงปรงป่า ขึ้นตามเขา นี่สวยครับนี่สวยครับ กำลังงัดครับเบาๆลูกเบาๆเบาๆเบาๆเออเบาแซะก่อนแซะฝั่งนี้ก่อนไหมครับ เขาจะขึ้นอยู่ตาม ซอกหินนะครับ หินเราก็ไม่ใช่หินธรรมดานะเป็นหินภูเขาหินโบราณด้วยนี่ ก้อนเบลอเบล่าเลยใหญ่โตมโหฬาร ค่อยๆขุดนะครับขุดแบบมีเทคนิคนิดนึงใจร้อนระวังเสียมจะหักอันตรายเออ ค่อยๆ สวยงามตอนนี้สวยงาม สวยงามเรา ได้เดินทางขึ้นมาบนยอดเขาแล้วครับ ถ้าวัดจากความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณสักร้อยเมตรนะ ร้อยเมตรดิร้อยเมตรได้เนี่ย เป็นเขาที่ชันครับขึ้นมารอบเดียวเหงื่อแตกเลย เออ อันนี้คือต้นปรงนะครับ ของแท้ จากป่าครับดู มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับนี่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 ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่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 ไอ้ตัวนี้ นะครับกำลังขุดอยู่ เห็นหน้าชัดๆ บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ชาวบ้านห้ามเข้านะแต่ว่า มันเป็นพื้นที่ <laughs> ที่ไม่มีใครเข้ามาหรอก เพราะว่ามันมันสูงแล้วมันชันมันเป็นป่าที่ค่อนข้างทึบ แต่ว่าพวกผมนี่มานะครับผมขึ้นมาบ่อย มาเก็บสมุนไพรมา หาของป่าแล้วก็เอาไปทำเป็นสวนสมุนไพรนะครับไว้ให้ คนที่อยู่ด้านล่างที่ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย ได้ศึกษาหาความรู้นะครับวันนี้ก็มา เจอต้นไม้โบราณอีกต้นหนึ่งเหมือนกันต้นปรง นะปรงก็จะเอาไปขยายพันธุ์ไปปลูกนะครับ ไม่ไม่ได้เอาไปจำหน่ายไปขายอะไรนั้นเอาไปเพื่อจะทำการ ไปเพาะนะครับไปเพาะเลี้ยงไปปลูก เอาไว้ให้ คนเขาได้ศึกษาหาความรู้กัน นะครับ ไม่มีเจตนารมณ์อย่างอื่นที่จะเอาไปทำเพื่อค้าประโยชน์หรือผลกำไร อันนี้เพื่อศึกษาอย่างเดียวนะครับ การขุดก็จะลำบากหน่อยเพราะว่า หินกับต้นปรงนั้นเป็นของคู่กันนะครับเป็นของคู่กัน มันก็จะลำบากหน่อย ดูบรรยากาศครับ เด้อเจ้าที่เจ้าทางขอหน่อยนะปู่เอ้ย นะ ลูกหลาน จะได้ อึ๊บ อึ๊บเห็นไหม มันง่ายนะเข้าใจไหมลูก เนี่ยขอเทวดาเขาเทวดาเนี่ยมันห้อยนะ ฮึบ นี่ขยับแล้วครับ
งัดเข้าไป
ยัง มัน มันมีมันมันมี ตรงนี้ไงมันมีรากอยู่ตรงนี้ครับ
มีรากอยู่ข้างล่าง
มันไม่มีใครมองเห็นหรอกครับ ใกล้แล้วครับใกล้จะเป็นลมแล้วครับ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาลูก
พวกงัด
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี เอา เอา เอายกมาลูกยกมาเลยยกมาเลย อ่ะยกมายกมา โอ้ไหน โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาถอยอีกหน่อย เออ สุดยอดครับสุดยอดครับเจ้าเจ้าเจ้า เอาเอามีดมาตัดลงอีก ขออนุญาตนะครับ อ่ะ อึบโอ้โอเคครับ อีกได้หนึ่งหัวได้หนึ่งหัว โอเค <laughs> โอ้ ถ่ายบูบไปบูบมา นี่ไงอะไรไหนชี้ดิชี้ดิ นี่ชี้หน่อยชี้หน่อย นี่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 อันนี้ก็ต้นปลงครับต้นปลงต้นปลง ฮะ แต่ตอนนี้หัวใจเต้นยังกับตีกลอง ไอ้เหมือนเพลงคริสทาโร่เลยครับตึงตึงตึง โอ้อันนี้ก็ต้นปลงครับ ต้นปลง ไม่มีใครขึ้นมาครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะว่า บอกแล้วว่ามันสูงมันเหนื่อยมันชันไม่มีใครขึ้นมาแล้วครับแถวนี้
เอาขนมมา
ไม่เอาครับ ขนมไม่เท่าไหร่ อันนี้ชันนะครับ ชันนะครับ นี่ตรงนี้ชันครับหน้าผาตรงนี้ชันมาก นะแต่มองดูด้านล่างเนี่ยโอ้โหเยอะอันนี้ก็ปลงนะ นี่อยู่ใต้นี้ตะคุ่มตะคุ่มนี่ครับบริเวณนี้นี่ก็ต้นปลงนะครับ นี่ตรงนี้ก็ปลง สงสัยเราจะพักผ่อนอยู่แถวนี้แหละครับ ใครมีภารกิจที่อื่นก็ไปก่อนก็ได้ครับ เป้าหมายเราต้องชัดเจนครับ
โอ้ยถึงขึ้นมายังบ่หมด
ปลงคือการปล่อยวาง เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งบางคนเขาก็บอกว่าห้ามปลูกไว้ในบ้าน เพราะว่าต้นปลงนั้นเขาจะเอาใบไปประดับ ตามโลงศพนะครับบางคนก็ว่าเป็นไม้ที่อัปมงคลแต่สำหรับผมไม่ละครับ ผมว่าเป็นไม้ที่มีศิลปะในตัว ผมดูความอดทนของเขา แล้ง ฝนอยู่ได้ครับ คนเราถ้ามีสมรรถนะเหมือนต้นปรงเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ไม่มีปัญหาครับเหมือนผมเนี่ยไม่มีปัญหา มีคนหัวเราะผมด้วย อันนี้ปลงนะครับ โอ้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้น่าน่าน่าจะง่ายอยู่ แต่ก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่หรอกโอ้ยเสียบปึ๊กเลย โอ้ย อันนี้ของแท้ครับ ของแท้อ่ะของแท้ เออตัวนี้มันน่ารักดี เออระวังมันขาดระวังมันโดนลูกค่อยๆโอบเอา
โอ้ง่ายวะเนี่ย
มันดินดินมันได้น้ำอ่ะนะ
ถ้าไม่ง่ายอย่างไร
เออถ้าหน้าแล้งก็เอวังอยู่นะผมว่า
ด้วยประการฉะนี้
เออ ก็จบการบรรยายธรรมะเท่านี้ <laughs> โอ้เอาดีๆเอาดีๆใหญ่หัวมันแตกมากอุ้ยสวยงามสวยงามอู้ สวยงาม
หอนหัก
นี่สุดยอดครับอันนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้แหละครับนิ้วโป้งครับนิ้วโป้งนี่ ได้แล้วอีกหนึ่งหัว
โอ้ยมองสามหัว
โอ้ย ตอนนี้เราพักแล้วครับ ก็น่าจะเพียงพอแล้วครับวันนี้ ไม่ได้ขุดเยอะครับเอาเล็กน้อยเอาสัก ต้น สักสองต้นพอนะครับเอาไปเป็นกรณีศึกษา สำหรับคลิปนี้คงเอาเท่านี้นะครับเพราะว่าไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วถ้าไปไกลกว่านี้ต้องเรียกหนึ่งหกหกเก้าแล้วครับไม่ไหว อายุมากแล้วก็ต้องดู ให้สมบริบทตัวเองด้วยไม่ใช่ <laughs> อยากจะไปใจอยากจะไปแต่ร่างกายไม่ไหวขึ้นเขาอันตรายครับ ผมผมถึงเชื่อว่าเวลาคนที่เขาหลงป่าเนี่ยมันมีอาการยังไงหลงป่าไม่พอนะครับหมดแรงอีกต่างหาก ฉะนั้นเอาแต่พอดีครับเอาแต่พอดีเอาไหนไหนยกให้ดูหน่อยครับโอ้ อันนี้อันนี้คือสำเร็จแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การล่าหาปรงเขาเอาเท่านี้ครับ สวัสดีครับอ๋อลืมไปเนาะ ถ้าเผื่อชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี
จังหวะมันโดนนี่แหละ
คลิปดีๆในทางช่องจักรกฤช Channel มาให้พวกท่านได้รับชมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณอีกนะครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วโดยเฉพาะ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ